ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาเด้อ ตามน้อยมาเที่ยวมื้อนี้ก็มาท่าฮอดอ่าเมืองอีกเมืองหนึ่งอยู่รัฐเท็กซัสพี่น้องนี่แหละมื้อพรุ่งนี้จะไปเล่นนี่แหละ ไปเที่ยวอัน State Park ตัวนี้แหละที่ในรูปนี่น่ะ มาถึงโรงแรมกันมาจองโรงแรมนอนก่อนพี่น้อง นอนพักผ่อนพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวกัน มื้ออื่นไปเล่นพี่น้อง มื้ออื่นสิพาไปเล่นเด้อพี่น้องนี่ ไปบอน State Park นี่โรงแรมเช็คอินเด้อพี่น้องนี่ มาเช็คอินเบิ่งดูโรงแรมเมืองนี่สิเป็นจั่งใดอันนี้ก็เคาน์เตอร์เข้ามาก็มีบ่อนเช็คอินอยู่นี้ ห้องก็สิประมาณใดพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้เนาะห้องนี่ก็ได้ ได้ two queen bed พี่น้องอืมสองคนก็นอนคนละเตียงซะ สบายเชิม อันช่วงโควิดเที่ยวช่วงโควิดนี่สบายพี่น้องคนก็บ่หลาย นี่ทางเข้ามาก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่มาห้อง อันนี้ก็บ่อนอัน balcony ทางเข้ามานี่ ตัวนี้พี่น้องสิประมาณนี้อ่าโรงแรมแถวนี้ก็บ่ได้อันแฟนซีหรูหราปานใดพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละ นี่แหละ Best Western อันอยู่เมืองอยู่ใกล้ State Park นี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ห้องก็ได้เดี๋ยวสิพากันไป State Park พี่น้องไปสิพาไปเลาะพี่น้องเอ้ย Palo Duro Canyon State Park พี่น้องไป มาแล้วเข้ามาใน park แล้วพี่น้องมามาเบิ่งบรรยากาศวิวเป็นจั่งใดมันสิเป็นอันแบบอินเดียน อินเดียแดงพี่น้องมันคือกับแคนยอนนั่นแหละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอก มันก็จะเป็นแคนยอนพี่น้อง ก็ขับรถเลาะเบิ่งวิวซื่อๆพี่น้องพาเลาะ เข้ามาในนี่ก็เสียเงินกันผู้หนึ่งอ่าแปดดอลพี่น้องเขาเก็บคนหนึ่งแปดดอลเข้ามาใน park ตัวนี้นะ มันบ่แม่นอันน่ะอัน State Park ที่แคลิฟอร์เนียได้น้อยซื้อป้ายอันนี้ อันนี้มันรัฐเท็กซัสพี่น้อง อยู่เท็กซัสทางเหนือเด้ออ่านี่ ลงเขาไปนี่ อันนี้มันเป็น State Park หมดนี่มันมันอยู่ใน park แล้วในบริเวณอันน่ะใน park แล้วพี่น้องอยู่ในอันอุทยาน อยู่ในบริเวณอุทยานทางในสวนทางในแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วก็สิประมาณนี้เราก็ขับรถเลาะเลาะเลาะไปแล้วก็อันชมวิวไปมักบ่อนใดก็แวะถ่ายรูปถ่ายรอยไปพี่น้องเด้อชมวิวไปของกันสิพาขับรถเลาะลงไปแล้วก็โค้งกลับออกมาทางเดิม อันนี้อยู่ใน อันน่ะบริเวณอุทยานเบิดนี่ ดินพวกนี้จะเป็น park หมดพี่น้อง อยู่ใน state park หมดแหละพี่น้อง นี่นะเข้าไปนี่ ทางลงเขาไปนี่ ทางลงขับรถลงไปเลาะเลาะไปนี่ เออ เลาะไปพู้น มันจะมีทางแยกไปสองเลนแล้วก็ออกมาคือเก่าพี่น้อง นี่สิไปย่างเบิ่งขึ้นไปบ่อนมันคุอันถ้ำดินพี่น้องนั่นนะถ้ำดินเขาเจ้าขึ้นเมือเพิ่นคนปีนขึ้นเมือนี่ น้อยก็ย้านบ่กล้าขึ้นเมือดอก ก็สิอยู่ลุ่มอยู่แถวนี่แหละ อยู่ลุ่มพี้ละเบิ่งเอา นี่ถ่ายรูปว่ามันไกล ขี้คร้านย่างขึ้นไปพู้นพี่น้อง ขี้คร้านเดิน ขี้เกียจเดินพี่น้อง วู้พู้นน่ะ ขึ้นเมือน่ะเขาเจ้าเบิ่งสิคือน้อยๆได้เบิ่งมันไกลสูงเลยพี่น้อง มันเป็นถ้ำเข้าไปนะ แล้วเย็นได้พี่น้อง เย็นเย็น เบิ่งคือสิร้อนแต่บ่ร้อนได้มันเย็น เป็นถ้ำดินพี่น้อง นี่เขาเจ้าขึ้นปีนขึ้นเมือถ่ายรูปกัน ขับรถไปต่อพี่น้องเลาะเลาะเลาะไปนำมาวนเวียนกันนำ park นี่แหละพี่น้องถ่ายวิวให้เบิ่งมันเป็นแบบแคนยอนพี่น้อง มันเขาก็เอิ้นแคนยอนแหละแถวนี้ มาชมวิวบรรยากาศ เมืองอินเดียแดง <laughs> อินเดียแดงอเมริกา เลาะไปชิวๆ อากาศเย็นเย็นพี่น้อง อากาศดีอยู่เดะ มันบ่ได้ร้อนบ่ได้หนาว อากาศดี อากาศสดดี ชิวๆไป ถ่ายวิวมาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ แล้วก็สิพากันเดินเข้าไปในอันนั้น ไปย่างออกกำลังกายหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่สิไปอันเข้าไปทางหลังเข้าตรงนี้เนี่ยไปเดินย่างเข้าไป อันลองเบิ่งสิย่างเข้ามาในนี่ มันจะมีต้นอันนี้หลายหลายต้นหยัง อันอันแคคตัสต้นแคคตัสต้นอันมันเป็นหนามๆเนาะ โอ้บ้านเราเอิ้นอิหยังวะ นี่วิวมันก็จะประมาณนี้คันเรามายืนอยู่นอกหั้นนะมันจะงาม อากาศสดชื่นพี่น้อง นี่ข้อยก็สิเดินไปทางนู้น โน่นจะไปถ่ายรูปอยู่บนจอมเขาตัวนั้นนี่ นี่นี่นี่จอมอันนี้ เจดีย์น้อยๆหั้นนะสิเดินเข้าไปถ่ายรูปเพิ่นใกล้ๆเพิ่น อ่าวิวนี่จากไกลๆเข้าไปพี่น้อง เดินพาเข้าไปใน อากาศสดชื่นดีเด้อพี่น้องนะ เบิ่งนำกัน นั่นนะเก็บวิวมาให้เบิ่ง ท้องฟ้าก็งามงามพี่น้องพุ่นน่ะ อากาศดีเด้อบ่ได้ร้อนเด้อพี่น้อง แดดออกแต่บ่ได้ร้อนเด้อ งามหลายงามหลายเพิ่น ท้องฟ้าก็ งามพี่น้อง อากาศดีดี มาย่างออกกำลังกายพี่น้อง สดชื่น บ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกเด้อพี่น้องก็มาเที่ยวมาเล่นมาเดินมาแวะ ทางผ่านก็แวะแวะแวะไปแวะเบิ่งชมวิวธรรมชาติไปพี่น้อง บ่อนใดบ่เคยไปเคยมาก็มาเบิ่งมาแวะเบิ่ง ประสบการณ์มีโอกาสก็มาพี่น้อง ไปมักธรรมชาติ เก็บเกี่ยววิวธรรมชาติมาให้เบิ่งพี่น้อง งาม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 บ่อนใดไปยากมายากก็สิเก็บวิวมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ๆๆเขาเจ้าก็ไป hiking เข้าไปในเดินออกกำลังกายเข้าไปในในพู้น แต่ข้อยก็บ่สิบ่ไปดอก มันไกลโพดพี่น้องเดินหลาย ก็ว่าสิ อั่นมาถ่ายรูป เก็บวิวหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิพากันออกไปต่อเดินทางต่อ ไปแวะบ่อนใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็ว่า road trip เด้อพี่น้อง ชิลๆไป ผ่อนคลายไปแวะไปมักธรรมชาติก็แวะเบิ่ง State Park National Park แวะไปพี่น้อง อันนี้มันเจดีย์ อั่นดินดินมัน อั่น อิหยังเกาะ เป็นมันมันเป็นสั้นๆสั้นๆไปคืออั่นแคนยอนนะพี่น้องเนาะ คือกับ Grand Canyon อยู่อั่นทาง South อันยูทาห์นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นน้อย มันแคนยอนน้อยพี่น้อง อันอยู่รัฐเท็กซัส อันนั้นรูปบักหินนั่นคือกับอันน่ะ อันน่ะ อัน President Face อยู่อันรัฐอิหยังน้อ อัน South Dakota บ่นี่นะ หน้าคล้ายๆกันเลยพี่น้อง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.